สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันสำหรับลายเซ็นของคนที่โสด เราต้องการมีคู่ แต่ว่าเราจะมาเน้นว่าทำไมคุณถึงโสด หลายๆคนน่ะอาจจะเคยสงสัยไหม บางคนเซ็นแต่ชื่อไม่เซ็นนามสกุล พอเซ็นแต่ชื่อไม่เซ็นนามสกุล ชื่อคือเรื่องงาน นามสกุลคือครอบครัว บางคนโสดมาเยอะ โสดมานานนะครับ อาจารย์ถามว่าขอส่งลายเซ็นมาให้ดูซิ สิ่งที่เราเจอคือเขาเซ็นแค่ตัวชื่ออย่างเดียว ไม่มีนามสกุล อันนี้เนี่ยแนวโน้มที่จะมีโอกาสเป็นโสดมาก หรือเขาเน้นแต่การทำงานทำให้ละเลยการมีครอบครัว หรือไม่สนใจครอบครัว หรือไม่มีเวลาให้ครอบครัวก็จะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะมีครอบครัว หรือมีครอบครัวที่มีความสุข อาจารย์แนะนำนะ เซ็นทั้งชื่อและนามสกุล บางคนเคยเซ็นที่อาจารย์เคยเห็นเอานามสกุลขึ้นมาข้างหน้า นั่นหมายถึงเขาเห็นความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าการทำงาน ซึ่งเราเจอเยอะสำหรับคนที่มีนามสกุลที่เป็นที่อะไรนะ นับหน้าถือตาในสังคม เป็นนามสกุลที่มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับในสังคม ก็มักจะเอานามสกุลตัวเองขึ้นมาก่อนชื่อเสมอ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นได้ว่าครอบครัวมีอิทธิพลมาก จึงจึงต้องนำนามสกุลขึ้นมาชื่อก่อนชื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นใครนะครับที่ต้องการมีคู่นะครับ ส่งลายเซ็นมาให้อาจารย์ดูก่อน อย่างแรกคุณเซ็นแบบไหน เซ็นแต่ชื่อไหม อันที่สองคุณเซ็นแต่ชื่อแล้วนามสกุลคุณหายไปไหน หรือคุณเซ็นนามสกุลมาด้วย แต่นามสกุลของคุณเซ็นแค่ตัวอักษรตัวเดียวใช่ไหม แล้วมันจะมีคู่ได้ยังไง มันมีเทคนิคในการที่จะเซ็นให้ได้คู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครยังโสดอยู่ แล้วอยากจะมีคู่ อยากทดสอบไหมครับ ถ้าอยากทดสอบ inbox เข้ามา แล้วอาจารย์จะดูลายเซ็นให้ แล้วแก้ลายเซ็นกลับไปว่าคุณควรจะแก้อย่างไร จะทำให้ตัวเองมีโอกาสมีคู่ได้ สิ่งที่เราพบมากที่สุดในปัจจุบันก็คือคนส่วนสังคม สภาพสังคมส่วนใหญ่ตอนนี้ทำให้คนโสดมีเยอะขึ้นนะครับ คุณจะเก่งแต่ในโลกโซเชียล แต่พอเธอจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีได้ ลายเซ็นจะช่วยคุณได้นะครับ ลองดูนะครับว่าอาจารย์พอจะช่วยคุณได้ไหม แล้วทำให้คุณมีโอกาสมีคู่ได้ไหม ส่งลายเซ็นคุณมาวันเดือนปีเกิดขึ้นมา แล้วแจ้งมาว่าคุณต้องการจะมีคู่ ส่งมาให้อาจารย์ inbox เข้ามา แล้วอาจารย์ก็จะดูพิจารณา แล้วถ้าเป็นไปได้ก็จะแก้ลายเซ็นกลับไป ให้คุณมีโอกาสมีคู่ หรือมีคนที่คุณรู้ใจ อย่างน้อยที่สุดมันก็ผ่าน moment หนึ่งที่บอกว่าฉันเคยมีแฟน และหลังจากนั้นเองคุณไปสานต่อ จะอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณ inbox เข้ามาเลยครับ